มีงานประกาศรางวัลใหญ่ของคนบันเทิงเกาหลีใต้นะครับ ก็คืองาน แบกซัง อาร์ทส อะวอร์ดส์ จัดขึ้นครั้งที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ แล้วดาราเกาหลีที่ฮือฮาที่สุดคือคู่นี้นี่แหละนะครับ
โอ้โฮค่ะ
คือสาวไทยสาวเกาหลีแล้วก็ใครที่เป็นแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกราดกันเต็มไปหมดเลย
พระนางเลย ค่ะ
คือซงจุงกิ พระเอกดังจากซีรีส์ Descendants of the Sun นะครับควงมาเลยกับซองเฮเคียว นักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องเดียวกันก็โบกมือทักทายแฟนคลับนะครับ แล้วแฟนคลับก็เอาใจช่วย เพราะว่าซงจุงกิได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมจากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ และล่าสุดของล่าสุดอีกทีหนึ่งทีมข่าวเราเป็นแฟนของซงจุงกิละไปตามมาอย่างใกล้ชิดแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
Descendants of the Sun คว้ารางวัล ไปได้นะฮะ ส่วนซงจุงกิ ซงเฮเคียวก็คว้ารางวัลนักแสดงยอดนิยมไปได้นะครับ ควบกับรางวัล Star Award ครับ ส่วน You Are In Kim Hye Soo ได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมนะครับ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ปีนี้ต้องยกให้เป็นปีของซงจุงกิ แล้วก็กระแสของซีรีส์เกาหลีจริงๆนะครับ
ค่ะ
ภารกิจของซงจุงกิแหมใช้คำว่าภารกิจนะ ติดจากที่ซงจุงกิเป็นทหารในเรื่อง
ค่ะ
จะไปเยือนฮ่องกง คือตอนนี้อยู่ระหว่างไปเยือนฮ่องกงนะครับ เพราะว่าไปทัวร์เอเชีย แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่กรุงไทเปของไต้หวัน ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ฮะ
อืม หล่อสวยมาเชียวนะคะ ดูจากภาพปกติถ้าดูจากซีรีส์ก็จะเป็นภาพของทหารอยู่ในศึกสงคราม
ฮะ
นางเอกก็จะเป็นคุณหมอที่ต้องอยู่ในค่ายทหารนะคะ แต่ว่าพอมาครั้งนี้ก็โชว์ความสวยความหล่อเต็มที่พร้อมทั้งความสามารถด้วยกวาดรางวัลไปเรียบนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้
ครับจูงมือมาด้วยกันด้วยนะฮะ
ค่ะ